การทักทาย
Saludo. Saludo.
การทักทาย สวัสดี
Hola. Hola.
สวัสดี คุณเป็นอย่างไรบ้าง
¿Cómo estás? ¿Cómo estás?
คุณเป็นอย่างไรบ้าง ฉันสบายดี ขอบคุณ
Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias.
ฉันสบายดี ขอบคุณ ดี
Bien. Bien.
ดี คุณชื่ออะไร
¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas?
คุณชื่ออะไร ฉันชื่อฮานะ
Me llamo Hannah. Me llamo Hannah.
ฉันชื่อฮานะ แล้วคุณล่ะ
¿Y usted? ¿Y usted?
แล้วคุณล่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก
Mucho gusto. Mucho gusto.
ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วพบกันใหม่
Hasta pronto, hasta luego. Hasta pronto, hasta luego.
แล้วพบกันใหม่ ลาก่อน
Adiós. Adiós.
ลาก่อน ดูแลตัวเองด้วยนะ
Cuídate. Cuídate.
ดูแลตัวเองด้วยนะ ฉันดีใจที่ได้พบคุณ
Estoy encantado de conocerte. Estoy encantado de conocerte.
ฉันดีใจที่ได้พบคุณ สักพักหนึ่ง
Hace tiempo. Hace tiempo.
สักพักหนึ่ง คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
Puedes hablar inglés. Puedes hablar inglés.
คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม ฉันพูดภาษาสเปนได้นิดหน่อย
Puedo hablar un poco de español. Puedo hablar un poco de español.
ฉันพูดภาษาสเปนได้นิดหน่อย ฉันพูดภาษาสเปนไม่ได้
No puedo hablar español. No puedo hablar español.
ฉันพูดภาษาสเปนไม่ได้ คุณมาจากประเทศอะไร
¿De qué país eres? ¿De qué país eres?
คุณมาจากประเทศอะไร ฉันมาจากประเทศสเปน
Soy de España. Soy de España.
ฉันมาจากประเทศสเปน ฉันเป็นคนสเปน
Yo soy español. Yo soy español.
ฉันเป็นคนสเปน